มาบทเรียนนี้จะเป็นการเขียนตัว Godot Engine นะครับเวอร์ชันสี่ แล้วกันนะครับ เป็นการอัปเดตจากเวอร์ชันสาม มีความแตกต่างเยอะนะครับ ในเรื่องของ Kinematic กับ Character นะครับผมตรงนี้ แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่มันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนกันมากเลย ใน tutorial เดิมเนี่ยเราเขียนเป็นเวอร์ชันสาม เป็นหลักเนาะรอบนี้เราจะเขียนเวอร์ชันสี่ แต่ถามว่าความง่ายของมันมีอะไรที่ง่ายขึ้นไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ อย่างตอนนี้ถ้าเกิดเราเปิดตัวโปรเจกต์ Godot Engine สี่ ขึ้นมานะครับ เราจะเห็นตัว New Project ผมลองกด New Project ขึ้นมา หนึ่งนะครับ อาจจะเขียนไว้เป็นว่า document เนาะสร้างตัวโปรเจกต์ขึ้นมาว่า ทู ดี game สักเกมหนึ่งนะครับ อยู่ที่นี่แหละนะฮะต้องเลือก browse ขึ้นมาแล้วก็อาจจะสร้างโฟลเดอร์ create folder ว่า ทู ดี game นะครับ เลือก select current folder ตัวนี้เลยนะครับ เลือก render render จะมีแบบ forward forward คือ support แบบ desktop solely นะครับ ก็คือ only ก็คือเป็น desktop อย่างเดียวนะ advanced สาม ดี graphic คือเป็น ทรี ดี graphic ด้วย ทีนี้เราทำเกม ทู ดี เนาะก็อาจจะไม่ต้องเลือกนะครับ mobile นะครับ มันก็จะเป็นทั้ง desktop กับ mobile platform นะครับผม ก็จะมี complex scene อะไรบางอย่าง ทรี ดี graphic ก็รองรับ เราจะเลือก compatibility คือเบาที่สุด เราจะเลือกแบบเบาที่สุดเลยนะฮะตรงนี้ version control ใช้ตัว GitHub หรือ Git ไหมก็อ่าแล้วแต่จะเลือกนะ ตอนนี้ผมใช้แบบเลือกเป็นตัว Git ไว้ก่อนนะครับ กด create and edit นะครับ มันก็จะเปิดตัวนี้ขึ้นมาครับผม ระหว่างนี้ผมจะเอาตัวละครของเราเนี่ยจะมีตัว sprite sheet นะครับ sprite sheet ก็จะมีตัวพวกนี้นะกราฟิกพวกนี้ sprite sheet นะครับ ผมก็จะเข้ามาปุ๊บนะครับ เราจะเห็นว่าเออมันจะมีเกมแบบ ทู ดี นะครับ นี่คือเกม ทู ดี Scroll mouse นะฮะ นี่จะเห็นใน viewport ของเราอยู่ตรงนี้ ทู ดี scene ทรี ดี scene อะไรก็ว่าไปตรงนี้นะครับผมตรง file system เหมือนเดิม ยังทำงานเหมือนเดิม กด create new folder ขึ้นมาตั้งชื่อว่า sprite นะครับ sprite เพื่อที่จะได้เอาตัวไฟล์ทั้งหมดเนี่ย เช่น idle jump run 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 tiling นะครับ dead sheet down monster เอาไปให้หมดเลยนะ เกือบหมดทุกไฟล์เลยนะ ตัวนี้ไปหาเองนะฮะ กราฟิกมันมีแบบไหนเนี่ย แบบนี้ สองห้าหกคูณแปดสิบเนี่ย พวกนี้นะครับ เอาไปใช้เลย ลากไปปล่อยใน sprite ครับ นี่มาแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าตรง double click ที่ down เนี่ย จะเห็นไหมไฟล์อยู่ที่นี่นะครับ run sprite เนี่ยจะเห็น ห้าหนึ่งสองคูณแปดสิบนะครับ ตรงนี้อ่าโอเค พอเปิดขึ้นมาแล้วทีนี้ผมจะทำการสร้าง ทู ดี scene ขึ้นมา หนึ่ง ตัวนะครับ ทู ดี scene ตัวนี้นะครับ ทู ดี scene คืออะไรอ่า node ทู ดี ก็คือเป็น world นะครับ ผมอาจจะปรับ pivot มันใหม่ตัวนี้นะครับ pivot แล้วแต่นะจะปรับแบบไหนก็ได้นะครับนี่ pivot node ทู ดี pivot ของ ทู ดี scene นะครับ ตัวนี้ไม่เป็นไรไว้ตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับ node ทู ดี นะครับ ผมจะเปลี่ยนชื่อมันนะครับ อาจจะ double click นะครับ หรือคลิกขวาแล้ว rename เป็น world เป็น node เป็น node ทู ดี นะ อืม อาจจะเปลี่ยนชื่อนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าสังเกตนะครับ เราจะลองสร้างตัวละคร หนึ่ง ตัวนะครับ ผมจะกดบวกขึ้นมา หนึ่ง ตัวตรงนี้นะครับ หรือจริงๆ ให้มันเป็นลูกของ World Node ทู ดี นะครับ คลิกปุ๊บ add child node นะครับ add child node ขึ้นมา เลือกเป็นอะไร เลือกเป็นตัว character นะครับ อยู่ใน node ทู ดี อยู่ในนี้นะครับ เลือกเป็นตัว มันจะชื่อว่า character sprite ทู ดี กับ character ทู ดี เนาะที่เราจะเลือกเนาะตัวนี้ หรือ สอง ใช้ตัวนี้เลยฮะ search ไปเลย character body ทู ดี อยู่ใน node ทู ดี collision physics body แล้วก็เลือก character body ทู ดี นะครับแต่มันคลิกเข้ามาเนี่ยจะเห็น character body ทู ดี นะครับ pivot มันอยู่ตรงนี้ ผมก็เลือก pivot character ทู ดี ไว้ตรงกลาง scene นะครับ ตรงกลาง scene เลย วางตรงนี้เลยนะครับ ซูมเข้าไปเนี่ยตรงนี้นะครับ character ทู ดี ทำอะไรบ้างนะครับผม ผมก็จะทำการเอาตัวเจ้า character มาใช้หน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองลบใหม่นะ เมื่อกี้นี่คือวิธีการคือ delete node นะครับนะ rename นะเนี่ย rename เป็น world node ทู ดี นะครับ rename เสร็จคลิกขวา add child node นะครับ เลือกพิมพ์ character body ทู ดี นะครับเนี่ย character body ทู ดี เสร็จปุ๊บ character body ทู ดี มีอะไรบ้างนะครับ ก็อาจจะคลิกขวาขึ้นมา add child node นะครับ เลือกเป็น animate sprite ทู ดี นะครับ animate sprite ทู ดี หนึ่งตัวนะครับ animate sprite ทู ดี เป็นลูกของ character นะครับหนึ่ง character อยู่ตรงกลางไหมเดี๋ยวลองเลื่อนไปตรงกลางอีกทีหนึ่งตรงนี้นะครับ งั้นเจ้า character ก็ต้องอยู่ตรงกลางด้วยเนี่ยอยู่ตรงนี้อ่าผมอาจจะปรับ pivot เสียแล้วนะครับอ่าตัวนี้ แล้ว animate sprite ทู ดี ต้องเลื่อนไปอยู่ตรงเป็นลูกของ character อ่าตรงนี้นะครับ แล้วก็สุดท้าย character body ทู ดี จะต้องมี add child node เลือกเป็นตัว collision นะครับ search คำว่า collision shape ทู ดี นะครับ shape ทู ดี จะเป็นแบบไหนอ่ะผมเลือกแบบนี้ครับ ผมเลือกเป็นแบบ new capsule shape นะเป็นแคปซูลนะแคปซูลแล้วก็เลื่อนเลื่อนเอาอันนี้ animate sprite นะครับทำอะไรบ้างนะครับให้มันที่ตัวตำแหน่งของ animate sprite ตรงนี้นะครับตรงนี้นะเนี่ยเลื่อน animate sprite ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ animate sprite ตรงนี้นะครับกาง animate animation ขึ้นมานะครับ เสร็จปุ๊บตรง sprite frame นะครับ ให้ drop down เนี่ย drop down drop down แล้วก็สร้างตัว new sprite frame นี่ new sprite frame นะครับอ่ะ drop down new sprite frame พอสร้างแล้วกดเหมือนเดิมนะครับ กดเหมือนเดิม กดเหมือนเดิมนะ กดอันเดิมเนี่ย new sprite frame ปุ๊บ อยากให้เลือกคำว่า load โหลดอะไรมาเนี่ย sprite เนี่ยมันจะมีตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีไม่เป็นไรนะครับ new sprite frame นะครับ ใช้วิธีการคือ หนึ่ง edit ไปเลย นะครับ edit ไปเลย มันจะขึ้นมาตรงนี้ครับผม มันจะขึ้น animation ขึ้นมา rename animation ตัวนี้ double click rename เป็น idle ให้มันยืนอยู่กับที่ก่อน idle นะครับ idle เนี่ยสามารถตัดรูปภาพได้นะฮะอย่างเช่นตรงนี้คือรูปภาพที่เราจะใช้คือ idle sheet เนาะตรงนี้ double click เนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยมันคือ สองห้าหกคูณแปดสิบ นะครับ สองห้าหก แปดสิบ อ่ะเราจะไปที่ animate animation animate sprite นะครับขออนุญาตกดที่ animate sprite ใหม่รอบหนึ่งเนี่ยอยู่นี่นะครับ idle นะครับ idle ผมจะลาก idle sheet นะครับ ตรงนี้มาปล่อยตรงนี้ หรือ สอง คือกดบวกตรงนี้ครับผม add animation คือจะเป็นท่า run ท่าเดินเนาะประเด็นคือเห็นเมนูแต่ละตัวตรงนี้ไหมครับ เลือกตรงนี้ฮะ auto play on load ครับเนี่ย auto play on load เสร็จแล้วนะครับ ผมจะทำการนะครับทำการสร้างตรงนี้เนี่ยตรงนี้ เห็นไหมฮะ add frame add frame from sprite sheet เราจะเลือก add frame from sprite sheet ครับ หรือตัวโฟลเดอร์ ถ้ามีภาพที่ถูกตัดหลาย ๆ ภาพใช้ตัวนี้ ถ้าเกิดเป็นภาพที่เป็น sprite sheet แบบเป็นเซตนะครับ ให้เลือกแบบ add frame from sprite sheet ครับ กดบวกปั๊บนะฮะ เข้าไปใน sprite หารูป idle sheet สี่ กด open นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะฮะ horizontal มี สี่ รูปถูกต้อง vertical สี่ รูปผิดนะครับ ต้องเป็น vertical เป็น หนึ่ง enter หนึ่งทีเห็นไหมตัดเรียบร้อย จิ้ม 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 control นะ กด control คลิก control แล้วคลิกให้ครบ สี่ ตัว add frame นี่เรียบร้อยนะครับ ลองกด play ดูดิ เห็นไหมมันก็จะเล่น play ก็จะเล่นนะครับ collision shape ดึงลงมา รู้สึกมันดูประหลาดประหลาดเนาะอ่าเราก็ดึงอย่างนี้อ่าเนี่ย collision shape อ่า ประมาณนี้นะครับ collision shape อยู่ประมาณนี้ อืม เสร็จแล้วนะครับ World Node ทู ดี ผมอาจจะเพิ่มอะไรบางอย่างเข้าไปหน่อยนิดนึงนะครับ ผมอาจจะหาฉากของ tile set นะครับ tile set ที่เป็นแบบฉากให้เดินนะครับ ใช้วิธีการแบบไหนบ้างนะครับผมตรงนี้นะ tile set ให้เดินนะครับ ตรงนี้ผมขออนุญาตปรับตัวนี้นิดนึงนะครับ ไปที่ project project setting นะฮะ project setting config ทั้งหมดจะมีทางค่าให้เราตั้งเนาะเนี่ย input map ทุกอย่างนะครับ ผมจะไปปรับ Windows ครับ มันใหญ่ไป หกสี่ศูนย์ สี่แปดศูนย์ เพราะว่าเราทำเป็นเกมแบบเกมเล็กๆอะเนาะเออเอาแค่เล็กๆพอแค่นี้พอเห็นไหมหกสี่ศูนย์ สี่แปดศูนย์ นะครับ Project Setting อีก น่าจะต้องเป็นสัก สี่แปดศูนย์ สามศูนย์ศูนย์ อืม close เอาแค่นี้ เกมเป็นแนวภาพนี้เลย แล้วเราค่อยเลื่อน character มาทั้งก้อน โทษทีนะฮะต้องเลื่อนทั้งก้อน กด shift ทั้งหมดเลื่อนมาตรงกลางทั้งก้อน เวลากด play ครับ run ดูก่อน อ่า กด select current นะครับ save ก่อน เกม เนี่ย มันจะเล็กแค่นี้ เห็นไหมเกมเราจะเล็กแค่นี้นะครับ เล็กไปด้วย เล็กไปด้วยซ้ำอ่ะผมรู้สึกอย่างนั้นนะเล็กไปด้วยซ้ำเอาใหม่ก่อนนะครับ project project setting นะครับ อ่าแปดร้อยนะครับ ห้าร้อย แปดร้อยคูณห้าร้อยอืม อ่าแล้วแล้วกดเลือก shift ทั้งหมดไว้ตรงกลาง scene นะครับ กด play นะครับ ตัวละครมาแล้ว นะครับ ตัวนี้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาปรับฉากกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะผม การทำ tiling ฉากนะครับ ถ้าดับเบิลคลิกจะเห็น tiling ฉากเยอะแยะมากมายตรงนี้เลยนะฮะ เราสามารถที่จะปรับให้มันเป็นฉากที่เดินได้นะครับ โดยการกด world เนาะ เรา add child node ขึ้นมา ทีนี้เราจะเลือกตัว tile นะครับ tile map tile map อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเริ่มตรงนี้ tile map ทำ pattern ตรงนี้คือ pattern นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราค่อยค่อยเอา tile map มาใช้ในบทเรียนต่อไปเนาะ เราจะ add child node อีกทีหนึ่งนะครับผม tile map เนาะ add child node อีกทีหนึ่ง เราจะหาตัว sprite มา sprite ทู ดี เอาอะไรมามาอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะไปโหลด texture อะไรบางอย่างมาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวอาจจะไปหา shape อะไรบางอย่างมาใส่นะครับผมตัวนี้ กลับมาผมรู้สึกว่าจริงๆผมมีผมมีไฟล์ภาพอยู่แล้วเนาะ ก็คือ tile ตัวนี้เนาะ อ่ะไม่เป็นไร tile map นะครับ กดที่ tile map ก่อน เสร็จแล้วก็กด tile set นะครับ เลือก new tile set ขึ้นมา เนี่ยมันก็จะสร้าง tile set ขึ้นมา หนึ่งตัวนะครับ tile set ตัวนี้ อ่า เนี่ย tile set ทำอะไรดี edit นะครับ tile set เอาภาพไหนมาใช้ เอาภาพนี้ tile dot jpeg นะครับ มาวาง เนี่ย ลากไปปล่อย อ่า โอเค วางปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้ให้ละนะครับ เราจะเลือกเอาเฉพาะบางส่วนที่จะมาเป็นพื้นของเรานะครับ ก็จะใช้ select เนาะ นี่ เอาแค่นี้นะครับ อืม นะครับ paint วางตัวนี้นะครับ เนี่ย กดตรง tile map นะครับ แล้วก็มาเลือกที่รูป paint นะครับ แล้วก็เลือก map ตรงนี้นะครับ วางลงไปอย่างนี้เลย ผมอาจจะระบายผิดนะ ผมอาจจะแบบนี้ดีกว่า อืม เอามาแค่นี้ก่อน ชึบเนี่ย ระบายแบบนี้นะครับ ชึบ แล้วผมก็เอาแค่ตรงกลาง อ่า ตรงกลาง ระบายไปเรื่อยๆ ระบายไปเรื่อยๆ เหมือนจะไม่สวยนะครับ เอาแค่ตรงนี้นะ ระบายอย่างนี้ไปเรื่อยๆ อ่า โอเค แล้วก็สิ้นสุดที่ฝั่งนี้ก็เอาแค่สีส่วนนี้ โอเค นะครับ tile map ผมทำเสร็จแล้วปุ๊บ ผมจะใช้ Sprite ทู ดี นะ จริงๆไม่ต้องใช้แล้วเนาะ ผมก็งงๆ ตอนแรกว่าจะสอนอีกบทหนึ่งแต่คิดว่ามันมีรูปแล้วก็ใช้ไปเถอะนะครับ กดโอเคนะครับ tile map คลิกขวา add child node เลือก static อ่า body ทู ดี นะครับ static body ทู ดี นะครับ tile map อีกรอบหนึ่งนะครับ add child node เลือก collision shape ทู ดี หาก่อน collision shape ทู ดี มาแล้วนะครับ เป็นอะไร เป็น rectangle นะครับ เป็น rectangle อยู่ข้างบนตรงนี้นะ เพื่อให้มันเป็นพื้นนะครับ ก็ลากมาปล่อยตรงนี้ ให้มันเป็นพื้นนะครับ static body ทู ดี ก็ ไม่ได้ใช้อะไรเนาะ ก็ อะไรนะ collision shape อืมลากไปเป็นลูกนะครับลากไปเป็นลูกของ static body ทู ดี ไม่ได้ใช้อะไรนะทีนี้ก็ประเด็นคือตัว player character เนี่ยมันจะอยู่เหนือพื้นเนาะผมก็จะลากไปข้างบนตรงนี้ มันจะหล่นลงมาทับพื้น ตอนนี้กด play เนี่ยมันจะลอยแยกกันนะครับ เราจะเริ่มใส่สคริปต์ให้ละ character body ทู ดี เนี่ยผมจะ rename มันเป็น player ดังนั้น player เนี่ยผมจะ add script นะครับ คลิกขวาเลือก attach script นะครับ attach script attach attach script นะครับมันจะบอกชื่อ player ไหมใช่ player เลย กด create เลยครับ create ปุ๊บมันมีโค้ดมาให้เลย เอ๊ะทำไมมันง่ายจัง มีโค้ดมาให้คือประเด็นคือซ้ายขวามันทำให้แล้ว ถ้าไม่เชื่อลองกด play ดูนะ ผมกด play ปุ๊บ player ร่วงลงมาซ้ายขวาได้เลย แต่ประเด็นคือ animate ท่าทางต่างๆ มันยังไม่ flip นะครับ มันยังไม่ flip กระโดดได้ไหมกระโดดได้ด้วย space bar กระโดดได้ด้วยนะครับ คือจริงๆ คือเขียนเกม ทู ดี เนี่ยมันทำให้หมดแล้วนะ เพียงแค่เราไปเขียนขั้นตอนในการทำ animate ทู ดี ให้กับมันนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำต่อก็คือเจ้า animate sprite ทู ดี เนี่ยมันมี idle เป็น state หนึ่งแล้ว และเป็น auto play นะครับ เราจะทำการกดบวกเพิ่ม เดี๋ยวมันคลิกเป็น run นะครับ เป็น run run นี่คืออะไร state ตรงนี้ run นะครับ ผมจะทำการไปที่ ทู ดี ก่อนนะ run นะ ผมจะทำการเอาตัวเนี้ย add frame นะครับ ไปเอาท่า run มา run เนี่ย run เดี๋ยวมันคลิกปุ๊บมาละ น่าจะมี vertical แค่หนึ่งพอนะครับ สี่ไม่น่าถูก น่าจะเป็นแปดอ่าแปดกด shift เลือกทั้งหมด กด add frame ท่าวิ่งมาละนะครับ ประเด็นคือตอนนี้มีท่าวิ่งแล้ว ถ้าไม่ใช่ก็กด play ดูเนี่ย ท่าวิ่งมันจะวิ่งอย่างนี้นะครับ frame duration อะไรไม่รู้นะ ตอนนี้ผมก็อาจจะแบบเดี๋ยวค่อยปรับ speed เนี่ย speed scale อยู่นี่นะครับ เราปรับ speed เป็น สอง ได้ สอง มันก็จะเร็วขึ้นนะสองก็จะเร็วขึ้นนะครับ ตรงนี้ speed scale อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยสองก็จะเร็วขึ้น ประเด็นคือท่าทางท่าแรกเราควรจะไม่เป็น run เนาะ เราควรจะเป็น idle นี่ให้มันเป็น idle ให้มันร่วงลงมา แล้วค่อยกดซ้ายขวาถึงจะเป็น run นะครับคำสั่งในการแก้โค้ดต่อมาผมกดที่ player หรือกดที่โค้ดนะครับ เข้ามาที่โค้ด เราจะทำการแก้ไขอะไรบางอย่างนิดหนึ่งนะผมตรงนี้ สิ่งที่เราต้องแก้คือเวลาที่มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยเราจะไป get นะครับ get ตัวตรง ยู ไอ left right นะครับ ตรงนี้ ยู ไอ left right ตรงนี้ output ผมขอปิดก่อนนะ ตอนนี้ผมขอปิดตึ๊บตึ๊บ debugger อะไรพวกนี้ผมขอปิดให้หมดเลยนะครับอืม left กับ right นะครับ if direction นะครับ if direction นี่เราจะมาเขียนเงื่อนไขเพิ่มตรงนี้ครับ move and slide เนี่ยเราจะมาเขียนเงื่อนไขตรงนี้เพิ่มตรง move and slide นะ เยื้องมันเป็นเหมือนกับ Python เนาะ if นะครับ velocity เฮ้ย velocity นะครับ dot x อ่าน้อยกว่าศูนย์น้อยกว่าศูนย์คือมันเป็นลบหนึ่งมันเป็นลบหนึ่งนั่นก็คือมันหันซ้ายครับผม dot f get node เลยคำสั่งมันจะมี get node get node อะไร animate sprite ครับ animate sprite ทู ดี นะครับ dot play ให้ไปเล่นนะครับ animate sprite ทู ดี dot play ให้ให้ไปเล่นอะไรเล่น animation ชื่อว่า run นะครับอืมเสร็จปุ๊บ ให้มัน flip ไหม ถ้ามันเป็นซ้ายมันก็ต้อง flip เนาะ get node เดิมนะครับ get node เดิม animate sprite ทู ดี get node เหมือนกันนะครับ dot set flip underscore h คือ horizontal นะครับ set flip horizontal ให้มันวิ่งไปทางซ้ายเป็นจริง ดังนั้นก็ต้องมาละ else ตั้ง else if สิ else if นะครับ else if velocity นะครับ dot x มากกว่า ศูนย์ ก็คือไปทางขวา เราเป็น colon นะ เป็น colon ไม่ใช่ semicolon นะท่าน copy เลยครับ copy ข้างบนเลย มาใช้เลย อืม เป็น run เหมือนกัน แต่ set set flip เป็น false นะครับ อ่า ดูสินะครับ save ปุ๊บกด run ดูดิ ผมเพิ่มเงื่อนไขแค่ตรงนี้ยี่สิบแปดถึงสามสิบสามผมเพิ่มเข้ามากด play ดูที่มัน run ได้ไหมเนี่ย run ได้ละเห็นไหมท่าวิ่งอ่าประเด็นคือมันก็ต้องหยุดเนาะถ้าช่วงไหนที่มันหยุดมันก็ต้องไม่เป็นท่าวิ่งนะครับ ก็ต้องมานั่งเขียนนะครับ หยุดให้เป็น idle ทำยังไงอ่าก็ else ครับ ในเมื่อเงื่อนไขทั้งหมดมันไม่มีอะไรแล้วก็ else ครับ get node play ให้ run ท่าที่ชื่อว่า idle พิมพ์ผิด idle นะครับ กด play ครับ ถ้าหยุดวิ่งตัวละครก็จะยืนนิ่งๆ กระโดดปุ๊บ เห็นไหมหยุดวิ่งตัวละครยืนนิ่งๆครับทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการเขียน control ตัวละครจะเห็นว่าตัว Godot Engine สี่ นะครับ ค่อนข้างจะเขียนได้ง่าย แล้วก็เร็ว แล้วก็เหมาะกับเกมที่เป็น ทู ดี นะฮะแล้วตัวโค้ดของมันมีตัว ready to use พร้อมเลยครับผมตรงนี้ก็ในบทเรียนต่อไปน่าจะเป็นในเรื่องของการทำตัวของกระสุนเหมือนเดิมนะครับ เอ ไอ เหมือนเดิมเรื่องของการเซตตัว tiling map การทำอะไรบางอย่างที่มันแตกต่างจากเดิมไปนั่นเองครับผม